มีไลฟ์สดด้วยนะ เสียงปรบมือให้กับศิลปินที่รำโชว์ในเวทีสักครั้งเถอะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขอบคุณครับ กราบขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ ขอบคุณครับที่ศรัทธาในผลงานการแสดง เรา ลูกหลานของนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือยินดีรับใช้มิตรรักนักชมลิเก และคณะเจ้าภาพใจพระทั่วประเทศ เกิดเป็นคน ควรมีค่า ยามก้าวหน้า อย่าลืมครูการแสดงเริ่มขึ้นณ บัดนี้
แดนดินถิ่นราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา ดินแดนแห่งผู้กล้า นักรบผู้เสียสละเลือดเนื้อ วีรบุรุษและวีรสตรีไทย และเป็นแหล่งกำเนิดเกิดก่อกองทัพขุนพลลิเก ผู้ก่อสร้างทีมงานยักษ์ใหญ่แห่งวงการลิเกไทย พระเอกแจกยิ้มแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มนรักอเนกลาภ และนางเอกแม่ไม้ลิเกไทย ดวงแก้วลูกท่าเรือ พ่อผู้ให้ ครูผู้สร้าง แม่ผู้เสียสละ ครูผู้เมตตา สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีกับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย ทีมงานศรรามน้ำเพชร พระเอกผู้นำทีมงานผู้น้อง นางเอกผู้นำทีมงานผู้พี่ ที่ฝากผลงานการแสดงอันวิจิตรและทรงคุณค่าให้กับมิตรรักนักชมลิเกทุกท่านได้มีความสุขกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวที จากวันนั้นกระทั่งถึงการณวันนี้ ขอความรักความศรัทธาจากท่านผู้ชมทุกท่าน และความเมตตาจากคณะเจ้าภาพทุกๆสถานที่ จงมีต่อทีมงานศรรามน้ำเพชรตลอดไป
พ่อจากไกลแต่ใจพ่อยังอยู่ จะรอดูความสุขของลูกหลาน จะเฝ้าดูลูกทั้งสองตลอดกาล ดูหลานๆให้พ้นจากทุกภัย จำคำสอนที่พ่อนั้นเคยกล่าว ทุกเรื่องราวที่พ่อนั้นได้ทำไว้ รักอาชีพรักหน้าที่อย่าหนีไกล พ่อจะขออยู่ในใจตลอดกาล อย่าไปอิจฉาใครนะ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญรับชมการแสดงด้านหน้าเวทีกับทีมงานเจ้าชายตลอดกาล พระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำ ศรรามน้ำเพชร ได้ณบัดนี้
ยามพ่อย่างห่างเย้าทิ้งเจ้าอยู่แสนหดหู่เป็นห่วง ดวงใจหายเที่ยวเต้นกินรำกินจนสิ้นกายเลี้ยงลูกได้นั่นหรือคือริเก
สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยอดดวงใจของพระเอกมนทรักอเนกลาภทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์เพชรปริยามาทองคำศรรามน้ำเพชรเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือสร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้วครับท่าน เย้
เฮ้
ฮัท
ฮันซ่า
ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยฮัทชา
มาแล้วจ้า
ใครมาจ้าคุณตาหวาน
กองทัพขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์เพชรปริยาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานพิพาทรับร้องของคนสมานบุญจันทร์ระบบเสียงเอกลาภและแอนซาวมรักการไฟฟ้าบ้านจำปาโรอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
เฮตลามาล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 า เฮฮัทชา
สอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
ตาหวาน
สวย
คนไหนสวยจ๊ะ
สาวนาวงสวย
จริงปะเนี่ยเคยเห็นเหรอ
เรื่องจริงเห็นครั้งแรกรักเลย
ว้าว
น่ารักอ่ะ
เฮเอาเฮเราปักกันช่วยกันทำกินเราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทยลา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 เราชาวไทยเถิดทูนไว้ศิลปินเราทำกินบนแผ่นดินก็ไม่เห็นแปลกเราทั้งนั้นเอาสิไทยเข้าแรกฟังเสียงแขนฝากใจไว้เป็นประจำ
จับมือเธอสัมภาษณ์ก็ไม่ทันการร้องรำต่อรามน้ำเพชรนำเราจะทำร่วมแรงแข่งข้อเธอทุนไว้เป็นของไทยในระบบเราขอมอบศรัทธาถือว่าทำกิน
เฮเอาเฮเรามากันช่วยกันทำกินเราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทยลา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 คนไทยน้ำใจงามอย่าเหยียดย้ำคิดย้ำผิดศิลปะศิลปินก็เป็นสิ่งสูงเลิศล้ำอย่ามุ่งรันที่ไทยเป็นของต่ำเรามุ่งนำสิ่งไทยไว้เพื่อชาติ
เราพืชดีมีความเชื่อถือความสัตย์ความฆ่าสัตว์ห้ามไก่ปาณาติบาต
สาธุ
เราชาวพุทธเราเหนียวยุทธพุทธศาสตร์วอนทุกชาติเกิดแดนเพื่อแผ่นดินไทย
เฮเอาเฮเรามากันช่วยกันทำกินเราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทยลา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  Hello โอเคอยากดูลิเกเร มาไวไว
เฮ้ ฮัทชา
พระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาวาทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า ปรบมือหน่อยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
กราบขอบคุณสำหรับทางด้าน
ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือจากพี่น้องที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร ศิลปินเราไม่มีสิ่งใดที่ จะตอบแทน นอกจากการยกมือไหว้กราบขอบคุณ ท่านพระครูประทุม เขตวิกรมนะครับเจ้าคณะตำบลบางกะดีเขตสองเจ้าวัดวัดนาวง และขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวที และพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน และสำหรับช่วงนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาท